มาฟังมุมมองต่อแนวคิดและความเป็นไปได้กับการซื้อหนี้ประชาชนจากธนาคารนะครับ ต้นเรื่องเกิดจากการปราศัยของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่พิษณุโลกเมื่อวานนี้นะครับโดยมีการพูดถึงปัญหาหนี้สินของประชาชนที่มีอยู่จำนวนมากและก็เป็นโจทย์ยากต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ คุณทักษิณเสนอแนวคิดการซื้อหนี้ประชาชนจากธนาคารครับและทำให้ประวัติทั้งหมดถูกลบออกจากเครดิตบูโรเพื่อให้คนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ
เราจะซื้อหนี้ทั้งหมด หนี้ประชาชนเนี่ยออกมาจากระบบธนาคารดีไหม แล้วให้ประชาชนค่อยๆผ่อน แล้วก็ไม่จำต้องและไม่ต้องชำระเต็มจำนวน แล้วก็ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ยกออกจากเครดิตบูโรให้หมดให้เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องทำมาหากินใหม่ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาทนึง ไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาท เพราะว่าผมสามารถที่จะ ให้เอกชนลงทุน
ถ้าฟังจากที่คุณทักษิณปราศัยโจทย์ที่กางออกมาก็คือจะไม่มีการใช้เงินของรัฐไปซื้อหนี้นะครับแต่ว่าจะให้เอกชนมาลงทุน คนยังต้องใช้หนี้อยู่ครับแต่ว่าจะล้างประวัติเครดิตบูโรทำให้มีโอกาสตั้งตัวใหม่ มีการปรับเงื่อนไขการชำระหนี้ให้เหมาะสมทำให้ลูกหนี้จ่ายน้อยลงและก็มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้ แต่มันจะเป็นไปได้หรือไม่วันนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีครับคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถูกถามเรื่องนี้นะครับ คุณพิชัยเนี่ยแจกแจงแนวทางการแก้หนี้ออกมา2แบบนะครับ ทางที่1ก็คือการปรับโครงสร้างหนี้ก็คือการเจรจายืดหนี้ลดดอกเบี้ยให้พออยู่ได้ซึ่งก็ทำไปแล้วหลายมาตรการเหมือนกันอย่างเช่นคุณสู้เราช่วยก็อยู่ในข่ายนี้นะครับ ส่วนแนวคิดการดึงหนี้ออกจากธนาคารเนี่ยคุณพิชัยยกตัวอย่าง AMC นี่ครับ AMC คือกิจการร่วมทุนเพื่อแก้ไขปัญหาสินทรัพย์ด้อยคุณภาพครับ ก็คือการโอนหนี้ธนาคารมาที่ AMC เนี่ยแหละครับและ AMC ก็จะรับผิดชอบการปรับโครงสร้างการเจรจาประนอมหนี้และการขายทอดตลาดแทนธนาคาร แต่มันจะทำได้ตามเงื่อนไขทั้งหมดนี้หรือไม่ไปฟังคำตอบจากคุณพิชัยครับ
คล้ายๆปี 2540 นะครับ นั่นก็ต้องแยกบัญชี good bank bad bank อะไรทำนองนั้นนะแล้วต้องตั้ง คล้ายๆ AMC อย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าครั้งนี้เราทำเราก็ควรจะร่วมงานร่วมกับแบงก์ถูกไหมเพราะแบงก์เป็นเจ้าของหนี้อ่ะ และอาจจะเอกชนบางคนที่อยากจะบริหาร แล้วก็ภาครัฐด้วยจะเข้าไปช่วยยังไง นะก็อันนี้เป็นวิธีคิดก็คือหมายว่าเอามาดูเลยแยกออกมาเลยนะมาดูเลยซึ่งก็ต้องใช้เวลาเคลียร์กันนาน แต่ว่าเคลียร์อยู่ข้างนอกธนาคารละ
แต่ว่าไม่ต้องใช้เงินรัฐบาลสักบาทเลยใช่ไหมครับ
ก็ ยังไม่ทราบ เงื่อนไขนะครับยังไม่ทราบเงื่อนไข
ปกติมันทำได้เหรอครับการไม่ใช้เงินรัฐบาลเลยสักบาทแต่รัฐบาลก็ ต้องทางไหนสักทางหนึ่งนะ
มันแล้วแต่เงื่อนไขนะครับอาจจะทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้
ขณะที่คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เหมือนกันนะครับระบุว่าเป็นแนวคิดของนักธุรกิจและเป็นนายกมา 6 ปีที่มองเห็นปัญหานี้ว่าปัญหาหนี้นั้นเป็นปัญหาใหญ่ของประชาชนก็พยายามจะหาทางช่วยนะครับจึงขออย่าเพิ่งโยงประเด็นทางการเมืองส่วนจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ต้องหารือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับ
เป็นความคิดของคนที่หวังดีกับประเทศนะคะอย่าเพิ่งเล่นประเด็นการเมืองถ้าเป็นการเมืองจริงมันต้อง process จริงๆแล้วมันต้องผ่านทุกอย่างเข้าครม.คุยกัน ผ่านวาระสภานู่นนี่มันมีเยอะที่ต้องผ่านนะคะว่ามันไม่ ครอบงำอะไรนะ
แต่มันมีความเป็น
ความคิดของคนที่มีความรู้เท่านั้นเอง
มันมีทางเป็นไปได้แค่ไหนคะท่านนายกเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่ารัฐบาลเองก็แบกรับภาระหลายๆมุมหลายๆจุดแต่ว่า
มันพอเป็นไปได้ ค่ะ ค่ะ
จะมาแบกอุ้มภาระประชาชนครึ่งนึงอะไร
ที่มันเป็นคิดว่าตอนนี้ถ้าประชาชนเองนะคะฟังให้มีความหวังนะคะส่วนในเรื่องของการ execute หรือการทำให้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยเดี๋ยว จะไปคุยกันอีกทีหนึ่งทั้งที่ปรึกษาด้วยทั้งตัวรัฐมนตรีทั้งนายกไปคุยกันในเรื่องหาทางออกนะคะ